สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิว strawberry นะคะ ราคา 100 บาทค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากๆ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ว้าว น่ากินมากค่ะทุกคน แล้วก็จะมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ เป็นบ๊วยนะคะ กับน้ำจิ้มหวานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันสดๆ ลูกโตๆกันเลยนะคะ ทุกคน น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนื้อด้านในนะคะ ฉ่ำมากค่ะ แล้วก็หวานมากค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ strawberry ราคา 100 บาทค่ะทุกคน ต้องซื้อมาหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ นี่ หวานหอมอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ รีวิว strawberry ราคา 100 บาทค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะทุกคน